สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตุ๋นไข่ใส่ไข่มดแดงนะคะ ตุ๋นไข่ใส่ไข่มดแดงมาลองชมดูนะคะว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ไข่มดแดงใหม่ๆสดๆมีแต่ไข่ใหญ่ๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาตุ๋นใส่ไข่ ตุ๋นใส่ไข่แล้วก็มีต้นหอมหน่อยนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็น้ำปลารสดีนะคะ มารอชมกันค่ะ นี่นะคะ ไข่มดแดงที่เราเตรียมจะตุ๋นใส่ในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็นำไข่ที่เราตีแล้วปรุงแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่ค่ะ เทใส่ไข่มดแดงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไข่มดแดงกับไข่ ไข่ไก่นะคะ ให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมนี่นะคะ หอม ต้นหอมใหม่ๆค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เอามาใส่นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะไปตั้งไฟค่ะ ค่ะ เราก็เอามาตั้งไฟให้ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ เอามาตุ๋นให้ไฟอ่อนๆค่ะ ตุ๋นไข่ใส่ไข่มดแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดูนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ไข่มดแดงตุ๋นใส่ไข่นะคะ อืม ไปลองทำดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ มีไข่มดแดงนะคะ แล้วก็มีไข่ใส่หอมหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยมากค่ะ ไปทานกับข้าวสวยได้เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องนุ่นด้วยนะคะ ยายวัลย์-น้องนุ่นค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ